เฮ้ยทำไมตัวมึงเลือดเยอะจังวะ
ฮะก็เท่ากันไม่ใช่เหรอห้าหลอด เราเล่นแทง
ไม่มึงหกหลอดเลยของกูเห็นมึงหกหลอด
ฮะ
เออกูเห็นของมึงหกหลอดไว้แต่กูห้าหลอด
ห้ามุกกูกูอ่ะตัวกูอ่ะห้าของมึงหกเว้ย
<laughs> เลยเกมหลอนอีกแล้ว
Breaking into a
วัยรุ่นนะพีจี
เป็นยังไง
facility to extract as much useful data as we can find. Make your way over.
ไม่เอาสื่อตัวนี้ดิ
ไหนวะไหนวะ
อุ้ย ดูที่หลังหลัง โอ้ยแหลกไอ้เหี้ยแหลกเลยอ่ะ
อืม โอ้โห
อันนี้ โอ้
นี่มันนั่นปะ กูจำได้ว่ากูใช้เทคนิคเนี่ย แต่มันต้อง โอ้โหสี่ร้อยเมตรเลย
ทำเทคนิคอะไรอ่ะ
มันเป็นเทคนิคแบบกระโดดแบบกระโดดยาวๆอะโดดแบบ
มีเปอร์โหมดด้วยเหรอ
เออ แต่แต่คือมันแบบเน้นถอยหลังอย่างเงี้ยนะ เห็นปะ
เหี้ย แม่ง
ทำลายล้าง
Maybe they found some ancient treasure. Maybe they were doing human experiments. Oh, oh, what if this is where the dinos got created?
เว้ย
นี่ไปเลยไอ้น้องไปเลยไอ้น้อง อย่าตากู
เหี้ย
I'm back. Find a way inside and
เออ
I'll work on not speculating so much about what'll be in there.
เฮ้ย เฮ้ยยิงยิงเนี่ยมันสู้ กูมันไงวะ
ยิงแล้วเลยเป็นขี้อ่ะ
มิสไซล์มึงมันนั่นไงอะไรอะ มายิงแล้วมันแยก ของกูไม่แยกของกูยิงรัวมาก
ใช่
So that I can get the facility up and running.
โอเค
จำได้ว่ามันมีเลเซอร์ไอ้เหี้ย นี่ไง
ใช่ตอนนี้ เราต้องทำอะไร
เฮ้ย ไม่ให้มึงเข้า
Whoops. So maybe the security protocols are reactivated too.
ไม่ทัน อุ้ย <chuckles> ส ไลด์ไอ้สัส
Didn't really mean to do that.
เหี้ย ไปเรื่องไม่เป็นไร
Um, be careful, okay?
เดี๋ยวกูไปดูพี่เดย์เอา
Not a big deal though.
เราจะไปกลัว อะไรวะเรามีทั้งดีเลือดเรามีทุกอย่าง
Find a nearby In. Let's see.
อุ้ยอุ้ย
กำลังจะปักเสาเลย รบกวนเวลายิงจริงๆไดโนเสาร์
เหี้ยเจ้าถึงยังยิงโคตรรัว
<laughs> มายาวูซีนีมา
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา
พูดเลยพูดเลยว่าเฮีย
มึงอยู่นิ่งๆก่อนดิฮะ
There, that should do it.
คือกูแคปไว้ดูไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไมวะ
มันปักคามือมึงเลยอะไอ้เหี้ยรั้ว
<laughs> หรือว่า เกมบั๊กไง
Oh, I can't open this gate remotely,
ไม่เป็นไร
so you're gonna have to do it
มึงไปเอกูไปบีอะ
แยก
manually. It seems to have layered security, so you're gonna have to locate the consoles that unlock it.
เออ แย่แล้ว เจอแฟลชแบ็กไอ้เหี้ย
Oops, that doesn't sound good.
เออไม่เซ็ตยอ
Security protocol got set off.
กู
No worries, find a console and I'll deactivate it. Here we go.
ข้างหน้ามีกล่อง
มาเลย
Did you trigger a security protocol?
เพียบ
No worries. Find the nearest console and I should be able to deactivate it. All right, what have we got here?
ล่อแม่งเลยแล้วกัน มานี่อืม
อื้อหือ สงครามโลก ประตูเปิดแล้ว
โอ้
Done.
ตรงกูแม่ง
That wasn't too bad.
เฮ้ยเฮียเฮียจะไปดิวทีเดียวโอ้โห
นี่มึงบวกมันนะวะ
ไปเลย ไปแล้ว เดินเดิน
เหี้ยเราต้องไปไหนวะ
เราต้อง unlock server room ในนี้ไหม
เหี้ยตรงกูแม่งมีแต่โกดัง
ที่มัน nerf อาร์ พี จี หรือเปล่ามันรู้สึกว่ามันโหลด มันวิ่งระหว่างโหลดไม่ได้หรอ
There we go.
ใส่เนี่ยมันดิ โดน ไอโดนตีระหว่าง reload แล้ว reload เสร็จ
เฮ้ย creeper เอ้า
ไปไผ่ เข้าแถวกูที่ที่ห้าง จะร้องเพลงอุลตร้าแมนแจ็คกัน
ขโมยเซิร์ฟไปเล่นไมค์ครับสิน
เสือไม้ครับ
เพลงไม่ติดจับไอ้
เฮ้ย
กีโมเตโมโต
มันดาวลงไปหนึ่ง
ปุ๊บหยิบหยิบ นี่แรงจังวะ
โอ้โห
อือหือ flashbang
ไอ้ถ้าจะยิงพวก ไอ้จุดเกิดออกปืน จรวดแม่งยิงไม่ค่อยเข้า
ไม่เข้ามันไม่เข้าเลยมันยิงไปสองแม็กอะ
เอายี่ลืมหยิบ ลืมลืมหยิบกล่องไอ้
อุ้ย flashbang
วิ
กระสุนหมดแล้ว
นี่เราลืมหยิบ
ฮึบ โอ้โห
เหี้ยข้างนอก แม่งเยอะมากอม
มันต้องพูดชื่อ
ต่อยเลย เฮ้ย flashbang อืม แล้วเจอกัน อืม ตบไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะกูเห็นแวบ
ไม่เงี้ยตบ ลุกขึ้นยืน
ที่กูต้องอยู่กับไอ้บิ๊กอนอนปัญญาอ่อนนี่ ตาย
ได้ได้
เยลีของอาน้องกองเดียว
ไหนวะอยู่ไหนวะสองเซิร์ฟเวอร์อยู่ไหน
กลางของกลางข้างใน
โอเคโอเคโอเค
ในสุด
ทันไหมเนี่ย เฮ้ยทัน หนึ่งไว้ที่สุดท้าย
เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้โห
อืมอืม สิ่งที่กูเห็นคือระเบิด
ไม่เหลือเหี้ย
อย่าเลิกเลย
เลิกเล่นทิ้งไอ้เหี้ย แต่ว่า
เฮ้ย
พร้อม
สตันแล้วต้องซัดมัน ตัวนี้ของดีของแร
ไอ้สัตว์
ตายหาคาที่อะ
ตายไปเลย
ได้แล้ว
สองซ่าล่าไดโนเสาร์
All right. Camp is up and running again.
เออลืมเลยปาไว้ก่อน
Close by when we start the extraction.
เว้ย
แล้วกูจะคอมไบยังไง
อ่า
กองบังคับการตำรวจนครบาลภาคที่หนึ่ง นายคณิตเสียงดี
Stop working Second
ผู้บังคับ
เฮ้
Extinction
บัญชา
ยลอยเลย
F
ตำรวจนคร บาล
has stop working
อะ ประจำ
คือว่าออก
พรุ่งนี้ไปไหม ลง
นี่คือปกติ
ไป
มันคือ
ที่มึงสามารถเจอได้เว้ย เพราะมันคือ Early Access
อยู่สอง ร้อยเนี่ย ฝากซื้อไหมล่ะไอ้เหี้ยมาเจตตี้อ่ะ
ที่เล่นคนเดียวไม่เป็นเนี่ยเล่นกับเพื่อนเป็นเลย มึงหลุดไหม
ไม่หลุดกูอยู่ปกติ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มันแปดสิบบาทแล้วมันเท่าไหร่วะ
เหี้ย
ทำไมกูเห็นคนรับร้อยห้าสิบรับร้อย
ไม่น่าปาระเบิดเลยไอ้เหี้ย
อะไรเด็กเหี้ยอะไร อันนี้คืออะไร
เกมสมแล้วที่เป็น Early Access
Any moment.
คือดีโนมัน ลดมันลดเที่ยวอย่างกับ overcharge เนี่ยลดแบบทุเรศอ่ะ
แต่ไม่ดูรอยเท้าแม่ง
อืม
ก็ดีนะ เฮีย
ใส่มองเพื่อนแล้วก็ใส่
เดี๋ยวอยู่คนเดียวเฮียกลับไปฟองเซิร์ฟเวอร์ไหมครับเฮียกูแม่ง
อืม
หายวิวหายไปหนึ่ง
รู้สึกว่า